อากาศเย็นๆมาทำเมนูซดน้ำเชงเชงความหรอยระดับภัตตาคารกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูปลาอินทรีต้มเผือกพร้อมเคล็ดลับทำยังไงให้ออกมาน้ำซุปหอมเข้มข้นกลมกลมได้สูตรนี้ไปบอกเลยว่าร่อยร่อยยกสดระดับภัตตาคารกันไปเลยค่ะเพื่อนๆปลาอินทรีสดสดส่งตรงมาจากใต้เลยค่ะเพื่อนๆนำปลาอินทรีที่หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาเคล้าแป้งแห้งแบบนี้ค่ะแป้งที่แอนใช้ก็เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปเลยเคล้าแป้งปลาเสร็จแล้วตั้งทิ้งพักไว้ก่อนค่ะจากนั้นแอนก็จะมาทอดเผือกก่อนเลยค่ะเพื่อนเผือกนี่แอนไม่ได้เคล้าแป้งนะคะทอดแบบสดๆเลยความร้อนที่ใส่ทอดก็ใช้ความร้อนไฟกลางค่ะทอดให้สุกเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆแอนก็จะตักเผือกผักไว้ก่อนจากนั้นก็ใส่กระทะใบเดิมทอดปลาเลยค่ะตั้งกระทะร้อนใช้ไฟกลางในการทอดปลาอินทรีที่แม่ส่งมาให้ตัวเติบๆเลยค่ะเพื่อนวันนี้แอนก็ตัดครึ่งถอนหัวเอามาทำเมนูนี้ค่ะทำปลาต้มเผือกแบบนี้ถ้าใส่ส่วนหัวจะร่อยมากๆค่ะเพื่อนทอดปลาให้สุกเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ตักปลาอินทรีทอดของเราขึ้นได้เลยปลาอินทรีเขาก็จะมีความเนื้อแน่นนะคะเวลาเอาไปทำเมนูต้มรวมเมนูทอดนี่ไม่ต้องกลัวปลาเละเลยค่ะทอดปลาก็ทอดเผือกเสร็จแล้วก็เตรียมไปทำกันเลยตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยรากผักชีตามด้วยเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำแล้วลงไปปิดฝารอน้ำซุปเดือดพอน้ำซุปเดือดก็ตามด้วยขิงซอยลงไปค่ะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลกรวดเล็กน้อยจากนั้นก็คนสักสองนาทีให้รสชาติของขิงออกมาค่ะแล้วก็ตามด้วยเผือกทอดของเราลงไปได้เลยใส่เผือกลงไปแล้วจากนั้นก็ตามด้วยปลาอินทรีทอดลงไปได้เลยใส่ปลาอินทรีทอดลงไปแล้วจากนั้นก็กดเนื้อปลาให้จมน้ำค่ะเพื่อนๆก็จะเพิ่มความหอมของน้ำซุปด้วยน้ำมันงาเพื่อนๆมีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าจีนเพิ่มไปได้เลยค่ะแล้วก็ปิดฝารอน้ำซุปเดือดอีกครั้งซุปเดือดดีก็ปิดท้ายด้วยขึ้นช่ายลงไปแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีลงไปเพื่อนเพื่อนสังเกตไหมคะว่าเมนูนี้แทบไม่ได้ปรุงไรเพิ่มเยอะเลยค่ะแต่บอกเลยว่าทำออกมานี่รสชาติเข้มข้นแบบกลมกล่อมหอมร่อยมากๆรสชาติของเมนูนี้ก็จะมีความเค็มๆหวานนิดหน่อยมีความเผ็ดของขิงนิดๆแล้วก็ได้ความหอมจากขิงกับเผือกเป็นรสชาติที่ผสมผสานออกมาลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆถ้าภาษาจีนนี่ต้องเรียกว่าซดน้ำกันแบบเชงๆเลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองเมนูนี้นี่แอนแนะนำเลยค่ะบอกเลยว่าร่อยร่อยยกสดติดใจกันยกบ้านเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ